วันนี้มาที่วงเวียนใหญ่ครับ แน่นอนว่าย่านแห่งนี้ถือว่าเป็นย่านเก่าของกรุงเทพมหานครนะครับ ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านที่ขายหอยฮะ 40 ปีแล้วนะครับไปจะเป็นยังไงครับ เจ้าเก่าพาไปครับ เจ้ภาครับเจ้าของร้านเจ้ภาหอยแครงลวกให้แม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าอย่างร้านตรงนี้เนี่ยร้านเจ้ภาหอยลวกเนี่ยชื่อแม่เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายมาเนี่ย40 ปี
ก่อนหน้านู้นเริ่มต้นนี่ขายปั๊มน้ำมันศรีเสวตวงเวียนใหญ่นี่แหละ หัวโค้ง จานละ 7 บาทค่ะ
อ๋อ จานละ7 บาท
จานละ7 บาท ตอนนั้นหอยมันถูก
อ๋อฮะ
ตอนนี้จานละ80ค่ะ
อ่าฮะ
หอยโลละ220
ทำไมถึงเลือกขายหอยแครงลวกอะยังไงฮะ
อ๋อ คือว่าชอบทานหอยค่ะ
อ๋อตัวเองชอบ
ชอบแล้วก็เริ่มขายปุ๊บแรก
อ๋อแม่ชอบ
ๆ ก็ทำน้ำจิ้มไม่อร่อยค่ะ
อ่าฮะ
ไม่อร่อยก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ครับ
ได้เป็นเดือนน่ะ ถึงเข้า
ครับ
กับน้ำจิ้มสูตรนี้หอย ก็เลยเอาแต่ตั้งแต่นั้นก็สูตรนี้แล้วก็ชั่งมาตลอด
อืม
แรกๆคนไม่เยอะค่ะ
อืม
แรกๆขาย10 โล
ครับ
บ่าย 3 โมงถึงเที่ยงคืนก็ไม่หมด
อ๋อเหรอ
เพราะน้ำจิ้มไม่อร่อย
อืม
เริ่มทำเนาะมันก็ไม่อร่อย
ครับ
เอ๊ะมันน้ำจิ้มทำไมหอยแครงมันขายไม่ดีเนาะก็ลองลวกมาชิมดูอ๋อน้ำจิ้มไม่อร่อย ก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่
ครับ
พอสูตรใหม่ปุ๊บก็ค่อยๆปรับปรุงปรับปรุงปรับปรุงก็เริ่มชิมทุกวัน
อ่าฮะ
พอชิมทุกวันปุ๊บ มีวันหนึ่งจิ้มปุ๊บบอกโอ้น้ำจิ้มรสนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ก็เลยตั้งแต่นั้นชั่งมาตลอด
อ๋อ
อะไรๆก็ชั่งหมด
อ่าฮะ
ก็จาก10 โลก็ขึ้น15 โล20 โล30 โลขึ้นจน100 กว่าโลแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้100 กว่าโลแล้วให้แม่บอกให้ฟังหน่อยว่าร้านแม่เนี่ยวิธีการเลือกหอยแครงต้องเลือกแบบไหนยังไงฮะ
100 กว่าโลค่ะ เอาแบบที่เขามีเกรดนะคะ
อ่า
หอยมีเกรดแล้วก็แบบจังหวัดเป็นจังหวัด
อ่า
เอ๊ะจังหวัดอะไรนะ ลืมไปแล้ว ฮะ
เพชร
เพชรบุรี
อ๋อเพชรบุรีหอยจากเพชรเลย
ค่ะ จ้ะ
อ่าฮะ
ถ้าเพชรมันหาไม่ทันให้
อ่า
ก็เอาหอยอะไรนะ
อ่าฮะ
สุราษฎร์
สุราษฎร์
จ้ะ
โอ้ใช่ไหม
จ้ะ
เออ
ตรงนั้นก็มีเกรดดี
ครับ
หอยอร่อยค่ะ
ต้องสดต้องใหม่
ต้องสดต้องใหม่
วันต่อวันไหมครับ
วันต่อวันค่ะ
พอได้หอยมาแล้ววิธีการลวกล่ะแม่เป็นยังไงแม่ยังไงบ้างฮะ
อ๋อ หอยเอามาแล้วก็ทิ้งไว้หลังบ้านปล่อยทิ้งไว้2 ชั่วโมงคายดิน
อ๋อให้คายดินก่อน
คายดินเสร็จแล้วก็ ทำนู่นทำน้ำจิ้มทำนู่นทำนี่เสร็จ ก่อนจะออกแล้วก็มาล้างหอย
อืมล้างหอยครับ
พอล้างหอยแล้วก็
ครับอ่าฮะ
ร่อนร่อนร่อน
อ๋อนะ
ร่อน ไม่หอยตัวเองค่ะ
<laughs> รู้แล้ว <laughs> หอยแครงหอยแครงแม่ถูกแล้วว่าต่อ
หอยเอามาร่อน
<laughs> แต่งตัวสวยๆวันนี้มาลวกหอยขายอยู่ไหมตอนนี้
อ๋อไม่ได้ยืนค่ะลูกยืน
อ๋อเป็นลูกสาวแล้ว
ลูกยืนแต่แม่นั่งเก็บตังค์นั่งเก็บตังค์
อะไรนะ
นั่งเก็บตังค์
แม่นั่งเก็บตังค์เออดีว่ะ สิ่งไหนที่มันทำให้เราเนี่ยอยู่ยาวมาถึง 40 ปีครับจอยฮะ
เรื่องแรกเลยคือคุณภาพค่ะ คุณภาพของหอย คุณภาพของน้ำจิ้ม และการใส่ใจของคุณแม่ เพราะว่าการทำงานพวกนี้เราต้องใส่ใจด้วยนะคะ ไม่ได้สักแต่จะทำบางที อยากได้แต่เงินก็มันก็ไม่ได้คุณภาพที่ดีอะเนาะเพราะอันเนี้ยคุณแม่เขาต้องคัดแม้กระทั่งน้ำจิ้มก็ต้องคัด
ครับ
หอยก็ต้องคัด
ใช่ไหม
เพื่อให้ได้คุณภาพเพื่อจะส่งไปให้ลูกค้า
นะฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าอยู่มายาวนานเนี้ยถ้าดูจากรถเข็นตรงนี้นี่บอกว่า 40 ปีนี่รุ่นแม่
รถเข็นนี่รุ่นแม่เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ
โอ้รถเข็น ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะตั้งแต่
<laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยน
40 ปีนี่คือรถคันนี้เลยนะฮะจนรุ่นพี่จอยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละมาถึงขนาดนี้แล้วพี่
จ๋า
เอาหอยให้ผม2จาน แหมอยู่ตรงหน้าผมนี่นะฮะทุกท่านครับก็ต้องบอกว่าเจ๊เขาจัดให้เต็มที่เลยนะครับมาไล่เรียงกันทีละอันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าอยู่ตรงหน้านี้เนี่ยนอกจากหอยแล้วนะครับมีถังตรงนี้ด้วยนึกว่าถังน้ำแข็งนะไม่ใช่ถังไว้ล้างมือนะครับมาไล่กันหน่อยดีกว่าว่าใน3จานนี้เนี่ยทางเจ้ภาเขาจัดอะไรให้ผมบ้างนะครับ ใครมากินที่ร้านเจ้ภาหอยแครงลวกตรงวงเวียนใหญ่ไม่ต้องกลัวครับเขาแกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะหน้าที่เรา จิ้ม นะฮะ จิ้มออกมาโอ้ยหอย นะ ผมเลือกเป็นแบบน้ำจิ้มนี้ดีกว่า จิ้มแบบเปรี้ยวหวานนะฮะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็ 1 2 3กินครับ ไม่คาว แล้ว รสชาตินะบอกเลยว่า ดีดีมากๆเลยสมกับที่ว่าเป็นเจ้าที่ขายมา 40 กว่าปีนะครับมาจานต่อไป เป็นแบบ medium rare medium rare นะฮะเห็นไหมเขาแกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะยังมีเลือดอยู่นิดหน่อยตรงนี้ น้ำจิ้มเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูนะครับสำหรับร้านนี้ฮะเจ๊ภาหอยแครงลวกวงเวียนใหญ่ลาดย่าซอย 1ครับ
ร้านเจ้ภาหอยแครงลวกนะคะ วงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอย1ค่ะ
นะฮะอย่าลืมนะครับ